เมื่อไหร่จะหาแฟนได้วะ นี่มันไอ้เล็กไม่ใช่เหรอ ไอ้เล็ก นี่มึงเปลี่ยนแฟนใหม่แล้วเหรอ
แน่นอนสิ แค่นายเล่นกีตาร์เป็น น่าจะเปลี่ยนแฟนวันละคนยังไม่มีปัญหาเลย
Okay.
จริงดิ
จริงสิ
นี่มึงไปซื้อที่ไหนวะ
ซื้อกับกูเนี่ยแหละห้าพันบาท เอาไหม
เอาเอาเอาพี่โชคพี่โชคพี่ พี่
นี่มันของเล่นอะไรวะหนวกหูใช่ไหม
อันนี้เขาเรียกว่ากีตาร์พี่
จีตาไม่เหมือนอะพี่ว่าเป็นซอมากกว่า เขาเล่นแบบนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ แบบนี้อันเล่บอกแล้วต้องเล่นแบบนี้ ถึงจะจีบสาวได้ลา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 
ใช่แล้วใช่แล้วเล่นแบบนี้เล่นแบบนี้
งั้นผมเล่นเป็นแล้วใช่ไหมพี่
เล่นไปแล้ว
งั้นก็จีบสาวได้ดิ
ได้แล้วได้แล้วไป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 จีบสาวกัน
Okay.
นี่ไงสาวสาวสาวเร็วเร็วเร็ว
ลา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 
เป็นบ้าหรือไงเนี่ย
มันไม่ใช่อ่ะ
อะไรวะพี่
ไปเปลี่ยนคนดูไหมคนนี้น่าจะเป็นโรคประสาท
ไปไปไปพี่ นี่มาถึงในเมืองแล้วไม่มีสาวสักคนเลย
นั่นไงนั่นไงนั่นไงมาละ
ทำบ้าอะไรกันเนี่ย
นี่เราทำอะไรผิดพลาดเนี่ย
นั่นดิพี่
ไปไปใครคนไป
ลาลาลา
ลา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 
มาเล่นอะไรกันเนี่ยลำคาญ
ทำไมมันจีบสาวไม่ได้เลยอ่ะ
ผมว่าต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆพี่
อันนี้อะไรกีตาร์มันเสียหรือเปล่า
ใช่ น่าจะเป็นปัญหาเรื่องกีตาร์พี่
ไปไปหาเลยดู
ไป
เฮ้ยบิงมาแล้วมาแล้ว
เล็ก เปลี่ยนแฟนอีกแล้วเหรอ
แน่นอนสิ แค่นายเล่นกีตาร์เป็นนายจะเปลี่ยนแฟนวันละคนยังไม่มีปัญหาเลย
จริงเหรอ แล้วนายไปซื้อที่ไหนอ่ะ
นั่นไงเล็ก หาเสาได้อีกแล้วเนี่ย
ซื้อกับเราเนี่ยแหละห้าพันเอาไหม
ห้าพัน อืม ได้ได้
พี่พี่มีคนมาแล้ว มีคนมาแล้ว
อ๋อเร็วๆซุบเลยซุบเลย
พี่หนูกลับบ้านได้หรือยังอะพี่บอกว่าขายได้ห้าตัวจะให้หนูกลับแล้วไง
อ่ะค่าจ้าง
ขอบคุณค่ะ
Okay.
No, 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 no.